มาพี่น้องพี่น้อง วันนี้ได้ผัก นี่มีใบตำลึงใบตำลึงสดๆจากหลังบ้านครับจากริมรั้วของเรานี่ วันนี้เราจะมาลวกตำลึงจิ้มน้ำพริก ใบตำลึงใบตำลึง นี่สดๆเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาลวกจิ้มกัน ใบตำลึงแล้วก็มานี่อีกใบมะรุม ใบมะรุมใบมะรุมนี่ก็เป็นยาเหมือนกันเด้อพี่น้อง นี่มาเด็ดเอายอดมัน ยอดมันเราก็จะลวกจิ้มน้ำพริก อร่อยครับอร่อย แล้วเดี๋ยวเด็ดเอาแต่ยอด พอที่เราเคี่ยวไหวเด้อพี่น้องเด้อ นี่เด็ดเอายอดมันครับ ยอดกรอบๆเด้อพี่น้องนี่ หักดังกรอบๆกรอบๆเลยนี่ เพิ่งเด็ดจากต้นเมื่อกี้เด้อพี่น้องนี่เด็ดมาก็เอามาวาง มา เลือกยอดอ่อนๆมัน นี่ เดี๋ยวเราจะได้มาต้มกัน จิ้มน้ำพริกตาแดง หักดังกรอบๆเลยพี่น้อง มันสดมากเลย เดี๋ยวใบแก่หมูนี่อย่าไปทิ้งเด้อพี่น้องเอ้ยเอายอดมันให้หมดก่อน นี่เก็บยอดมันให้หมด นี่ใบแก่อย่าไปทิ้งพี่น้อง เอามาต้มใส่หม้อต้มเป็นน้ำชาได้เด้อครับเป็นยาสมุนไพร สมุนไพรหลายขนาดเด้อนี่ ต้ม เป็นน้ำชาเป็นน้ำชา ไปเราจะไปต้มกัน ได้แล้วอย่างละกำมือ ต้มจิ้มน้ำพริกกันครับ ไปเรามาต้มน้ำให้เดือดก่อนเด้อพี่น้อง น้ำเดือดแล้ว ลงไปเลยตำลึง1กำ ตามด้วยใบมะรุมอีก1กำ ลงไปเลยครับ กดๆให้เขา น้ำมันท่วมกันครับ เดี๋ยวยังค่อยเอาฝามาปิดให้เขาละอุจักหน่อยหนึ่ง นั่นแหละ คนในน้ำร้อนมันจะได้ท่วมครับ นะปิดฝาจักหน่อยปิดฝาจักหน่อย น่าจะสุกแล้วพี่น้อง เอาได้ที่แล้วนี่อย่าให้มันเปื่อยมากเด้อเอาแค่พอลวกๆ พอลวกๆดูเปื่อยมากมันจะไม่อร่อยพี่น้องนี่ได้ถือว่าได้แล้วครับ เสร็จแล้วหาจานใส่ จะได้กินข้าววันนี้ครับ เดี๋ยวง่ายๆบ้านๆแล้วนี่นะครับมีอะไรก็หากินแล้วเวลาไป ตามภาษา ใส่จานใส่จาน ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่รับชมและติดตามเป็นกำลังใจ ขอให้สุขภาพแข็งแรง